เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้นะคะ ช่วงนี้คุณกำลังคิดที่อยากจะหารายได้เพิ่ม อยากจะหารายได้เสริม หารายได้พิเศษนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางประสบความสำเร็จ มีโชค มีลาภ จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ช่วงนี้หลาย ๆ คนอาจจะกำลังพยายามที่จะหาความรู้ใหม่ ๆ ศึกษาข้อมูลเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เกี่ยวกับธุรกิจใหม่นะคะ หลายคนนะคะมีเกณฑ์ที่จะไปนะคะจำศีลภาวนานะคะ บวชชีพราหมณ์หรือไปทำสมาธิในช่วงนี้ ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องลำบากใจ มีเรื่องคิดมากคิดเยอะ มีเรื่องไม่สบายใจนิดนึงนะคะ หลาย ๆ คนอาจจะอยากอยู่คนเดียว การเดินทางมีโชคมีลาภนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือ สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 819 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ